ช่วง รู้ก่อนรวยกว่า
ทองคำเนี่ยในโลกยุคปัจจุบันต้องเรียกว่าเป็นการลงทุนทางเลือกและเป็นการลงทุนที่เพื่อป้องกันความเสี่ยงสำหรับเกี่ยวกับค่าเงิน นั้นการลงทุนในทองคำจึงมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ในยุค ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราคาทองคำที่บาทละประมาณ เก้าพัน บาท ไปดูย้อนหลังในแต่ละปีเนี่ย ปีปัจจุบันท่านทราบไหมครับ ราคาทองคำให้ผลตอบแทนในรูปของ ยู เอส ดอลลาร์แล้ว ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือเฉยๆนะครับ ไม่ต้องดิ้นนะครับ ถือเฉยๆ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันในรูป ยู เอส ดอลลาร์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในรูปของค่าเงินบาท สิบสองเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เรากลับมาดูว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่ละปีปรากฏว่าราคาทองคำเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่เป็นผลบวกโดยเสมอ ขั้นต่ำเนี่ยให้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราไปดูลึกๆในปีที่ได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปรากฏว่าในระหว่างปีมีการขึ้นและลงสลับกัน สาม ครั้ง ครั้งละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่ใช้การลงทุนเป็นรอบ ท่านจะสามารถทำกำไรได้อย่างน้อยที่สุด สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนั่นหมายความว่าถ้าเราจะลงทุนได้อย่างมีกำไร เราก็จะต้องมีความเข้าใจในการลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็มาดูว่า ทองคำเนี่ยในยุคเก่าเนี่ยเขาเรียกว่ามีความเสี่ยงต่ำแต่ในตอนนี้ต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าทองคำถ้าเทียบกับเมื่อหกปีก่อนเนี่ย มันมันหวือหวามากขึ้นนะครับ